เนี่ยทุกคนมันเป็นอย่างเงี้ยท้องฟ้า
รถเต็มเลย
แสงสีทอง สวยเนอะแต่เรากำลังจะไปกันแล้ว ไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่เราใช่ไหม
ไม่ใช่กูใช่ไหมเมื่อกี้บอกจอดรถเที่ยมาก
ไม่ใช่เพื่อนเขาจอดอยู่
นี่นะคะอันนี้คือข้าวไม่ได้แล้วแหละ
ข้าวไม่น่าจะไหวแล้วล่ะดูสิทุกคนยังไม่คิดว่ามันจะใหญ่ขนาดนี้
ทำไมใหญ่จังอะตอนนี้เราอยู่กันที่มอนอที่เดิมค่ะ
ที่เดิม มาเริ่มต้นตรงนี้ไม่รู้จะไปไหนต่อ
ใช่วันนี้ไม่รู้จะพาไปไหนเลยอะคิดอยู่คิดไม่ออกด้วย <laughs> ไปไหนดีอะเนี่ยร้านเนี้ยที่เขาเคยไปกินแล้วมันอร่อยอะ
เขาจะยังอยู่ไหม
นั่นน่ะสิร้านเต้าหู้ประตูสี่ก่อนอ๋อตรงข้ามกับท็อปแลนด์เอ้ยลงตรงข้ามกับ โลตัสน้อยเดี๋ยวลองไปดูก่อน ประตูสี่ตรงข้ามกับโลตัสน้อยโอ้โหทุกคนแสงสวยมาก เดี๋ยวเธอต้องถอยรถออกมาก่อนเดี๋ยวจะได้เห็นท้องฟ้า เดี๋ยวรอดูนะ
มีรถไหมมีรถไหม
มองไม่เห็นเลยทุกคนช่วยดูรถหน่อย อ๋อไม่มีเนี่ยทุกคนมันเป็นอย่างเงี้ยท้องฟ้า
รถเต็มเลย
แสงสีทอง สวยเนอะ สวยมาก แต่เรากำลังจะไปกันแล้ว ไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่เราใช่ไหม
ไม่ใช่กูใช่ไหมเมื่อกี้บอกจอดรถเที่ยมาก
ไม่ใช่เพื่อนเขาจอดอยู่
นี่นะคะอันนี้คือ หอในของมอนอหอในอยู่ตรงนี้
นี่หอในอยู่นี่
นี่หอในตรงข้ามหอในก็จะมี
เป็นอันนี้เป็น
นี่คือ NU Square เป็นโรงอาหารหอใน
โรงอาหาร
ท้องฟ้าสวยมากอะ โอ
ดูท้องฟ้าได้ดูผู้ชาย
้ ดูท้องฟ้าผู้ชายก็ดูด้วยมันจะได้อิ่มใจคูณสอง
เอ้า
<laughs>
<laughs>
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want.
กำลังจะผ่านหน้าคณะวิศวกรรมศาสตร์ที่เป็นคณะของเรานะคะที่เราจบมา
ที่เรา
สวัสดีทุกคน นี่ไงหน้าคณะเรา แล้วเราก็กำลังออกประตูสี่ของหน้าคณะ
ตัวสี่ฮะ
ไปเลย อันนี้คือเขาเรียกว่าอะไรนะ กองอาการสถานกองอาคารสถานที่
ไม่รู้ ไม่เคยมาใช้สักทีปกติเคยเอา
ใช่
มาวนรถอย่างเดียวตรงเนี้ย
ไม่เคยเข้าไม่รู้คืออะไร
เราก็ไม่น่าพูดถึงเนาะเพราะเราไม่รู้มันคืออะไร
อยากจะแนะนำเขาแต่ไม่มีข้อมูล
อยากจะแนะนำก็ไม่มีข้อมูลอย่างนี้แหละ
ใช่ ร้านอยู่ฝั่งซ้ายเธอ ฝั่งซ้ายคือฝั่งนี้ อันนี้คือร้านผัก
ไข่สด
ไม่รู้จะอยู่หรือเปล่า อันนี้เหรอ
ไม่ใช่
อันนี้ข้าวมันไก่กะเพรา แสดงว่าร้านเขาปิดไปแล้วอ่ะ
นู่นไงเต้าหู้ประตูสี่ป้ายใหญ่ๆนั่นน่ะ
ไหนอะ นี่ร้านนี้ร้านนี้ปะ
นู่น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 นี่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 เหลืองเหลืองนี่
วังชะโอไม่ใช่ นี่ทุกคนหาที่จอดก่อน เหมือนเราจะเจอร้านแล้ว
จะจอด แต่ว่าเราจะจอดตรงไหนอ๋อเดี๋ยวเราไปจอดตรงโน้น
นี่ไงนี่ไงนี่ไงน้ำเต้าหู้ประตูสี่อยู่ตรงข้ามกับโลตัส ทุกคน เราเจอร้านแล้วแต่ว่าเราหาที่จอดรถก่อน
เดี๋ยวเรามาจอดตรงโต๊ะสนุก
จะมีที่จอดน้อยๆให้สำหรับรถยนต์ที่จอดชั่วคราวได้นะ
อืม
มันจะเป็นห้องว่างเราก็เลยชอบมาจอดตรงนี้ แล้วก็เบียร์ก็จะจอดตรงนี้เหมือนเดิม ตรงที่มีแอ่งน้ำแล้วทำให้เราลงยากเหมือนเดิม เหมือนทุกครั้งที่มานะจ๊ะ
ลง ลงได้ไหม
มันก็ต้องลงได้แหละเธอจอดแล้วอ่ะเนาะเขาจะลงไม่ได้ได้ยังไง ไปเดี๋ยวเราไปเจอกันหน้าร้านทุกคน อุ้ยลงได้อยู่ มันแห้งอยู่
ได้ไหม
ลงได้อยู่
ไม่เปียกเห็นไหม
ยังไม่ถึงบึง หรือว่าเราจะหาอะไรกินแถวนี้ดีอะแถวประตูสี่
นั่นน่ะสิ
จะว่าไปก็ไม่ค่อยได้กินอะไรแถวประตูสี่นานแล้วนะเนี่ย เลยไม่รู้ว่ามีอะไรบ้าง มันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเยอะอะเลยบอกไม่ถูกด้วย เรามาเที่ยวด้วยกันนะทุกคน มาเปิดหูเปิดตาเหมือนกัน
เขาล็อกรถยังวะ
อ้าว
แป๊บนึงเธอนำไปก่อนเดี๋ยวดูรถก่อนล็อกรถยัง
<laughs> ไปทุกคน อันนี้ก็จะมีโลตัสนะคะ ของประตูสีอู้ชอบท้องฟ้าจัง ท้องฟ้าสีสวยจัง เดี๋ยว ขอถ่ายรูปท้องฟ้าก่อนนะทุกคน ว้าว สวยมาก ถ่ายยังไงให้มัน art เป็น street อะ ถ่ายไปเถอะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันอะ
จะหันหน้ามาสิ
ใช่ เอาไปเป็นหน้าปก
เออใช่เธอเป็นหน้าปก แคปชั่นโอเค ตอนนี้อยู่ตั้งแต่สมัยเรียนเลยเนาะ
เพื่อ ใช่ แต่ก่อนเขาอยู่ตรงนู้นเนาะ จำได้ อยู่ฝั่งนู้นอยู่ตรงข้ามกับมี่เฉย
หรอ
ใช่ เราเคยไปกิน
ทำไมพอรู้สึกว่าอ๋อเมื่อก่อนตรงนี้เป็นร้านอันนี้ร้าน หมี่เกี๊ยว
อ๋อ เออ
เออร้านหมี่เกี๊ยว
ที่มาอยู่ตรงนี้คืออร่อยทุกร้านเลยนะ
เออใช่ ตอนนี้ร้านหมี่เกี๊ยวหาย นมมาอยู่นี้แทน
อืม ใช่ เผื่อใครแบบ มาเที่ยวแถวนี้ ก็จะได้รู้ว่าร้านไหน มีร้านไหนบ้างอะไร
เดี๋ยวเราจะพามากระดอด ทีละร้านทีละร้าน
เดี๋ยวเราพามาดู
อืม
พามาเปิดประสบการณ์ไปพร้อมๆกัน เพราะว่าที่เปลี่ยนแปลงไปเยอะก็คือไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ว่าที่นี่มีอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย นี่หน้าตามันจะเป็นอย่างนี้ คืออันนี้จะเป็นไส้แต่ละอย่าง อันนี้น่าจะเป็นไส้มัน อันนี้ ไม่รู้อะต้องลองเจาะดู เออเนี่ย ต้องลองเจาะดู
อันนี้ไส้งา
ชอบกินอ่ะ แป้งจะเป็น เฮลบูบอย เหมือนจะเป็นถั่วแดง
ถั่วแดง
ใช่ใช่
ดำดำ
หรือว่ามันสักอย่าง
อร่อยไหม
อร่อย นี่ทุกคน
งา งาขาวเหรอ
ไม่ใช่ ฮะ เดี๋ยวนะ ใช่ถั่วลิสง
ถั่ว
ใช่ถั่วลิสง
เขาต้องกิน
เขากินถั่วลิสงไม่ได้ทุกคน
มันว้าวมากเลย
เขาว่านะเมนูต่อไปของเราอะข้าวไม่ได้แล้วแหละ
เดี๋ยว ข้าวไม่น่าจะไหวแล้วล่ะดูสิทุกคนยังไม่คิดว่ามันจะใหญ่ใหญ่ขนาดนี้
ทำไมใหญ่จังอะ
ไง
อร่อย
I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen.
สรุปก็คือ กินไม่หมด
อิ่ม
อิ่มมาก อิ่มจริงๆทุกคนแต่ของเขาหมดแล้วนะ
แล้วปกติเรากินบางอย่างมันจะเป็นถ้วย น้อยๆ <laughs> อันนี้มาเป็นจานจานเบลเลอร์เลย
เดี๋ยวเราไปจ่ายตังค์กัน ขออนุญาตเลย
น่าจะต้องซื้ออะไรกลับไปกินแล้วมั้ง
ว่าจะเอาแบบอะไรเผ็ดๆเพราะว่าเรากินของหวานไปแล้วไง
เดินในเดินออกไปทำไมบนถนน
ไม่เป็นไรหรอกเขาไม่ชนเราหรอก อันนี้คืออะไรอ่ะ
ตัวยิ่งสั้นๆอยู่
อันนี้ก็คือ
ใบหยกอะไรก็ไม่รู้อะ
ใบหยก
พิซซ่า พิซซ่าใบหยก เห็นเขาเขียนอย่างนั้นอ่ะ
หอยทอดบอกตัวกับแซ่บ
เฮ้ยร้านนี้ยังอยู่ ข้าวแกงแอบดัง
เออนะ เอออร่อยนี่ร้านนี้ก็อยู่เนี่ยร้านอะไรเนี่ยที่เธอ
ข้าวอุ่น
เออข้าวอุ่น ทุกคนคือร้านมันเยอะมากนะของกินอ่ะ ร้านหม่าล่า
ร้านใหม่ๆใหม่ๆก็เยอะแยะเลย
นี่หม่าล่าที่เราอยากจะลองกินไง
อิ่มเหรอจ๊ะ
เดี๋ยวรอบหน้าก่อนเดี๋ยวพามาลอง
เดินตุ้ยตุ้ยตุ้ยเลยซื้ออะไร
เดี๋ยวข้ามถนนก่อนกำลังหาของกินอยู่ว่ามีร้านไหนน่ากินบ้างอันนี้ก็คือมีแต่ขนมของกินเล่น
น้ำแตงโมอีกไหม
เฮ้อ พอแล้วมากินแล้วกินแล้วไปกินน้ำแตงโมจะบอกว่าน้ำแตงโมร้านเนี้ยอร่อยยังไม่เคยกินน้ำอื่นนะแต่น้ำแตงโมอร่อยร้านเนี้ย
เป็นไงฮะ
สรุปก็คือมาจบที่ร้านอาหารตามสั่ง <laughs> เมื่อกี้เดินเลาะดูแล้วมันไม่ค่อยมีร้านเปิดอ่ะทุกคน อ๋อก็ร้อนมากด้วยตัวเนี้ย
ทาแป้งซื้อแป้งมาแล้วนะ
<laughs> ซื้อแป้งเย็นมา15 บาท ขอทาก่อนนะมันร้อนมากเลยอ่ะ อ๋อไม่มีนาฬิกา
ดูอะไรมากัน
<laughs> เมื่อกี้มันจะดูนาฬิกา <laughs> ไม่ใช่
ดูหยกจะเห็นเลขใช่ไหม
ลืมไป ร้อนสรุปทุกคนก็คือได้แค่นี้แหละวันเนี้ย ไม่มีอะไรเลย เดี๋ยววันหลังพยายามจะหาร้านให้นะ
วันนี้ร้านมันไม่ค่อยเปิดอ่ะ
ใช่ วันหลังเราไปกินก๋วยเตี๋ยวอันนั้นกันไหมก๋วยเตี๋ยวเชียงใหม่เชียงคานเชียงอะไรสักอย่าง
ก๋วยเตี๋ยวฝั่งโน้นของฝั่งโน้น ไม่ใช่เชียงคาน
เชียงคำ
ไม่ เย็นตาโฟเชียงคำตรงมันมีเย็นตาโฟเชียงคำ แล้วก็
ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวฝั่งคลอง
ใช่
เออ
ที่มันแบบอร่อยอร่อยนะทุกคนเดี๋ยววันหลังพาไปกินก่อนกลับอะ
จะถึงรถอยู่แล้ว
จะถึงอยู่แล้วแต่ไม่ถึงใส่ไข่ไส้เค็ม
ใส่ไข่ไส้เค็ม
หนึ่งกับ สองก็ได้ค่ะเป็นสอง <laughs> ไม่รู้จะเอาอะไรดูข้าวเราไหม ข้าวเราน่ากินมากเลยนะ
อันนี้ของเขากะเพราหมูกรอบ
ดูดิ
ทะเล
ใช่อันนี้กะเพราหมูสับวุ้นเส้น
อยู่ก็มาหมูสับวุ้นเส้นน่ากินมากเลย
อันเนี้ยน่ากินมากเลยเปลี่ยนกล่องกันไหม
ไม่ได้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็แบ่งกินอยู่ดี
เออใช่
ให้เบียร์ไปสตาร์ทรถรอ
ไปสตาร์ทรถรอ
เขาขึ้นแล้วจะได้เย็นๆ
เอางั้นใช่ไหม
<laughs> ขับรถมารับตรงนี้ด้วย โอ้ เย็น เย็นชื่นใจมาก
เย็นไหม
โอ้เย็น ไปเราจะกลับบ้านกันแล้วนะทุกคน เราปิดคลิปเลยไหม
อ่ะกลับบ้าน จะคลิปอะไรก็ได้
ปิดคลิปเลยเนาะ
เดี๋ยวถ้า เก็บคลิปเลยแต่ถ้าเราไม่ขี้เกียจ ตอนเดี๋ยวตอนชิมเดี๋ยวร้อนทานถ่ายให้อีกทีนึง
ใช่ใช่
วันนี้เราไปแล้ว
ว่างั้นนะ บ๊ายบาย
กลับบ้านแล้วบ๊ายบาย